มาแล้วพี่น้อง มาพ้อกับครัวสำมะปิ มื้อนี้มีเมนู
เมนูอิหยัง
อยากกินไม้
ไม้มันกินบ่ได้
มันบ่แม่นไม้จังซั่น
เอ้า
นี่ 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 นี่
ไม้อิหยังซั่น
หน่อไม้
โอ้ย นึกว่าไม้อิหยัง
มา มาใกล้ๆ มาใกล้
เอ้า เฮ็ดอิหยังหน่อไม้
ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้
เอาเตรียมเลยเด้อพี่น้อง อันนี้ก็มีบักพริกกับกระชาย เฮ็ดใส่หม้อเลยเด้ บ่ต้องอิหยังมากมาย เอา
หน่อไม้
บ่ต้องเว้าหลาย ยายห่าง
อ้าว
เอาวัตถุดิบแรกเข้าไปเลย หน่อไม้
หน่อไม้
โอ้ มื้อนี้สิเฮ็ดซุปหน่อไม้สู่พี่น้องกิน วันนี้วัตถุดิบต่อไปเฮาก็สิมี อันนี้คือผงนัว
ผงนัว
อันนี้ก็น้ำปลาร้า
ปลาร้า
อันนี้ก็น้ำปลา
ปลา
ก็มีข้าวคั่ว
กับบัก
พริกป่น พี่น้อง มาลุยกัน อันดับแรก ของแซ่บขาดบ่ได้ ใส่น้ำปลาร้าเข้าไป หนึ่งครึ่ง ใส่พอประมาณก่อนเลยพี่น้อง
ปลาร้าหอมหอม
หนึ่งครึ่ง แล้วก็ต่อไปน้ำปลา
ปลา
ครึ่งเหมือนกัน ต่อไปผงนัว อุ้ย ส่ำนี้ก็หอมแล้วพี่น้อง
<laughs> ถ้าได้เฮ็ดอยู่ก็สิหอมแล้วเด้อนี่
นั่น ผงนัวเข้าไป ผงนัวเสร็จแล้ว
พริกผง
ผงนัวเสร็จแล้ว โอ้ย ข้าวคั่วก็ทันได้เกลี่ยเลยพี่น้อง
ลืม
ต่อไป ข้าวคั่ว ข้าวคั่วได้พี่น้อง มาเนี่ย ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่ใส่จักช้อนหนึ่งนี่ ใส่ข้าวคั่วใส่หลายมันสิเฮ็ดให้หอม
อันนี้มันคั่วมาใหม่ๆ สดๆ เลยหอมแฮง
หอมหอมหอม ตามไปด้วยพริกป่น
มันสิบ่หอม
พริกป่นเฮาบ่ใส่หลาย เพราะว่า
เพราะว่ามันมีบักพริก
มีพริกสดใส่อยู่แล้ว
พริกสดใส่แล้ว
มันสิเผ็ด เพราะว่าบ่พากันกินเผ็ด แล้วเสร็จแล้ว ใส่ไปเลยนี่
เอา คือบ่คนให้มันเข้า
ใส่ไปเลย
โอเค
ทีเดียวไปเลย อันนี้เขาเอิ้นว่าต้นหอมผักชี
หอมผักชี
วับไปเลย เดี๋ยวแล้วบ่พี่น้อง มา เข้ามาใกล้ๆ มัน มาใกล้ๆ กว่านี้ ใกล้หม้อ ใกล้หม้อ คนบาดที่นี่
อุ้ย หอมคักคือเจ้า
คน คนให้เข้ากัน
ว้าว มื้อนี้เฮาเฮ็ดเมนูง่ายๆ เนาะค่ะ
คน คนให้เข้ากัน
นี่เด้อ เชฟตาเดียวเป็นคนเฮ็ด
เฮ็ดบ่ยากเด้ อุ้ย เฮ็ดง่ายๆ
มันยาก
แล้วก็แซ่บอีหลี แซ่บอีหลี แต่แซ่บอีหลี
ยากแต่ตอนต้มหน่อไม้ ตัวมันสิจืดเนาะ ใช้เวลาโดน
บาดนี้เสร็จแล้ว เฮ็ดจั่งใดบาดนี้
เฮ็ดจั่งใดบาด
ซิม
ซิม อ้าว
ซิมพี่น้อง ซิม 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 หน่อไม้ตอนบักใหญ่เลยเด้ เอาจั่งซี้แล้วเนาะ เอา ซิม ซิม ซิม
เป็นไง เป็นไงเชฟ เอา คือบ่ตอบ <laughs> พอแล้วติ
ครับ
ห่วย คือสิแล้วเร็วแท้
ทำไมล่ะ เฮ็ดง่ายๆ
ง่ายอีหลี
เออ
คนใส่กันก็แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย มาแซ่บแล้วบัดนี้นี่ บ่ได้ปรุงอิหยังต่อติบัดนี้
มีส่ำนี้ล่ะ
มีส่ำนี้ เอาตักใส่ถาดบัดนี้นี่ เอา บ่ได้ตักยาก เทเอาเลยเหรอ
เทโลด
โอ้ย เป็นตาแซ่บคัก มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวนำกัน กับซุป
พี่น้อง ซุปหน่อไม้
เป็นไง
โอ้ย
หอมบ่
ทั้งหอมทั้งแซ่บ อ่ะ ส่ำนี้ละ บ๊ายบาย ก่อนสิไป อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่ สำหรับมื้อนี้ เชฟตาเดียว ไปแล้ว บ๊ายบาย ตุ้งแข็ง ตุ้งแข็ง
<laughs>